สวัสดีครับกด channel ของสุดเดชนะฮะวันนี้ก็ตอบโจทย์น้องๆเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับมหากาพย์เรื่องการเลือกกีตาร์เช่นเคยนะฮะผมว่า หลายๆคนก็อาจจะมีข้อมูลในใจนะฮะแต่ว่า บางคนก็อาจจะไม่มีเรื่อง รายละเอียดของกีตาร์ในแต่ละตัวหรือว่า ไม่ได้มีทรงกีตาร์ที่ชอบ ในใจประมาณนั้นนะฮะก็แล้วจะเลือกอย่างไรดีนะฮะ ต้องบอกว่าอย่าง กีตาร์แต่ละตัวนะฮะสเปคมันต่างกันอันนี้พูดเรื่องของสเปคเลยดีกว่าเพราะว่า อย่าง กีตาร์ผมอันนี้ผมประกอบเองนะกีตาร์ประกอบ แต่ผมก็ชอบเล่นมันนะฮะหลายๆคลิปหลายๆคนอาจจะมองเห็นว่าผมชอบเล่นคลิปเอามันมาไลฟ์แบบใน Facebook บ่อยๆเพราะว่า มันเข้ากับมือ แล้วก็มันโอเคสำหรับการ ตั้ง พวกเขาเรียกว่า intonation ต่างๆตั้งแล้วมันเล่นได้ดีในความชอบของเราแล้วก็เสียงมันก็โอเคที่เราชอบที่มันแบบว่าไปเล่นกับ โปรแกรมเอฟเฟกต์ในคอมพิวเตอร์แล้วมันเราถูกใจมากกว่านะแต่ว่าถามว่า ตัวสเปคเอง มันไม่ได้ดีเลยนะฮะ มันไม่ได้ดีคืออุปกรณ์มันก็ไม่ได้ดีนะแบบเนี้ยที่ผมซื้อมาพวกตัวล็อกสายพวกอะไรมันไม่ได้ดีเลยนะฮะไม่ได้คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ถึงว่าไม่ดีแบบนั้นคือไม่ perfect นะฮะไม่ได้แบบว่าอุปกรณ์ราคาแพงนะฮะมันก็หลักร้อยอย่างเงี้ยผมซื้อลูกบิดมาที่เป็นล็อกสายด้วยมันก็แค่ใน Lazada ก็ล็อก100 กว่าบาทประมาณนั้นนะ100 กว่าบาทแต่เปลี่ยนคอก็ประมาณแต่คอนี่มันแพงหน่อย คอที่เปลี่ยนไปจากตัวสเปคที่มันประกอบมันก็ คอประมาณพันกว่าบาท <laughs> คอพันกว่าบาท ประมาณนั้น แต่ก็ตัว body อะไรที่รวมๆมาที่เขาใส่อะไหล่มานี่ก็คือตัวเดิมทั้งหมดนะฮะ ตัวนี้ที่เขาให้มาทั้งหมดพวก ปิกอัพพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของเดิมนะฮะ body ตัวเดิมนะฮะแต่ว่า ตัวคอมันเปลี่ยนไปนั่นเองนะฮะเปลี่ยนคอให้มันเป็นสีเดียวกันเพราะว่าผมย้อมไม้มันเป็นสีนี้ก็เลยอยากได้คอแบบนี้ลื่นๆหน่อยแต่ว่าต้องบอกว่างานที่เขาขายมาเนี่ยฮะ มัน fret มันก็ไม่ค่อยดีนะฮะต้องบอกว่าเราต้องมาฝนหน่อยเนี่ยมันติดมือ อย่างที่เขาบอกว่า fret มันคมนะฮะ fret มันคมเพราะว่าเขาไม่ลับคมให้เราอย่างเงี้ย เนี่ยถูไปปั๊บมันยังมีความคมอยู่นะฮะมันก็ต้องซื้อตะไบที่เป็นชุดของที่ตะไบ fret นะฮะ ตะไบลงไปอันนี้ในส่วนของกีตาร์ประกอบนะฮะแต่ถ้าบอกว่าน้องๆหลายคนที่เป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะซื้อกีตาร์นะฮะเบื้องต้น ไม่ต้องคิดถึงอะไรก่อน ถ้าบอกว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องทรงของกีตาร์มากนะฮะก็เช่นบอกว่าเราบอกว่าชอบกีตาร์ทรงไหนเหรอไม่รู้ ทรง Strat เหรออย่างนี้ทรง Strat หรือว่าทรงแบบร็อกหรือว่าทรง Ibanez หรือว่าPRS หรือว่า Gibson ทรง Les Paul หรือว่าทรง SG อะไรเขาไม่รู้เลย ไม่มีข้อมูลในตัวเลย แบบนี้ จะเลือกอย่างไรนะฮะก็ถือว่าเป็นมหากาพย์อย่างหนึ่งนะในการเลือกเหมือนกัน ก็น้องๆหลายคนก็ยังสอบถามมาว่าเอ้ยผมจะเลือกซื้อกีตาร์ไงผมไม่มีไอเดียเลยนะฮะไม่มีไอเดียเลย ผมก็ต้องแนะนำจาก ความมาตรฐานก่อนนั่นเองนะฮะมาตรฐานของกีตาร์ในแต่ละยี่ห้อมันก็มีอยู่นะฮะก็บอกว่า ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามี budget เท่าไหร่นะฮะมีมูลค่าของเงินเท่าไหร่ที่อยากจะซื้อ ถ้าบอกว่าเรามีแบบโอ้ budget สักเป็นหมื่นนะฮะมันก็สามารถที่จะมีตัวเลือกเยอะมากมายถ้าบอกว่ามี budget หลักพัน มันก็ ถือว่าตัวเลือกก็จะแคบลงหน่อยนะแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีเลยก็มีนะ สามารถที่จะเลือกได้ในหลาย ๆ ราคาหลาย ๆ รุ่นประมาณนั้นนะอย่างผมอย่างตัวเนี้ย ใคร ๆ ก็เห็นเพราะว่าเป็น Squier ที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะฮะคือเป็น Squier Bullet ราคาแค่ประมาณตอนผมซื้อประมาณ 4,000 4,200 นะตอนนั้นอ่ะมันนานมากแล้ว แล้วผมก็ยังเล่นมันอยู่ โดยที่คือหนึ่ง body มันเบามาก มันเป็น basswood นะ แต่ว่าเบา มันไม่ใช่ alder หรือไม่เป็นอะไรเงี้ย มันเบามาก แล้วก็คออะไรมันได้มาตรฐานหมดเลยนะนี่คือความมาตรฐานของเขาที่ เขาสร้างมาให้เราตั้งแต่แรกแล้วประมาณนั้นนะฮะ ก็คือมาจากมาตรฐานเดียวกับ Fender นั่นเองนะฮะ เพราะว่า Squier ก็ถือว่าเป็นลูกข่ายของ Fender นั่นเองก็เหมือนกับ Gibson เป็น แม่ของ Epiphone ประมาณนั้นนะฮะ ก็คือเขาใช้มาตรฐานค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานเดียวกัน นี่ไม่ต้องห่วงเรื่อง fret ไม่คมแน่นอน ลูบเท่าไหร่มันก็ไม่คมฮะ fret ไม่คมนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าเราซื้อกีตาร์ที่มัน low ลงหน่อยนะฮะจากหลาย ๆ แบรนด์ ที่ลองดูนะ ไม่ว่าผมไม่พูดถึงแบรนด์อื่นนะ หลาย ๆ แบรนด์ที่มันบอกว่าที่ไม่ใช่มีแบรนด์แม่แบรนด์ลูกกันเนี่ย fret ก็ยังมีความคมอยู่นะฮะเราต้องมาแบบว่ามาแก้ไขอยู่พอสมควรที่อันนี้สำหรับการเลือกกีตาร์ระดับล่างนะล่างนิดนึงในราคาต่ำลงหน่อยนะไม่ใช่แบบหลักหมื่นหรือว่าหลักพัน ก็อาจจะเป็นแบบ 2,000 3,000อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่า ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เรามาฝึกเรามาอะไรไม่มีปัญหานะฮะในฝึกในการจับคอร์ดหรืออะไรเงี้ย แต่วันหนึ่งอ่ะเราก็จะรู้ตัวว่าเราชอบมันจริงๆอ่ะสุดท้ายกีตาร์ตัวนั้นมันก็อาจจะเป็นกีตาร์ตัวแรกของเราที่เราบอกภูมิใจมันคือเป็นกีตาร์ที่เราสำหรับการฝึก แต่อย่างที่บอกผมอยากได้ ให้ทุกคนได้กีตาร์ที่ฝึกแบบกีตาร์มาตรฐานมากกว่านะฮะก็คือเริ่มต้นด้วยความมาตรฐานก่อนดีกว่าที่เราจะไปเล่นมา กีตาร์ที่แบบราคาถูกก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้มาตรฐาน แต่ว่า คือมันเลยทำให้เราแบบจับมันยากมากกว่าปกติอย่างคอมันก็จับยาก fret ก็อาจจะสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถปรับได้คองอคอโค้งอะไรเงี้ยมันปรับยากถ้าคนไม่เข้าใจมันก็จะไม่สามารถที่จะมาเซตให้มันได้ถูกใจเพราะอย่างน้องๆมือใหม่คงไม่มีวิธีการที่จะเซตคอให้มันตรงหรือว่าอะไรประมาณนั้นถึงจะอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจจริงๆเหมือนผมในช่วงแรกๆผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่ากีตาร์ตัวแรกผมก็คือยี่ห้อ Samick นะฮะแต่ตัวนั้นถือว่ามาตรฐาน fret ก็ไม่คมด้วยแล้วก็เล่นแล้วก็มันค่อนข้างจะหนักแค่นั้นเองนะฮะกีตาร์ที่เป็นไม้แบบหนักมากผมไม่รู้สเปคจนป่านนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าถือว่าเป็นกีตาร์ตำนานตัวหนึ่งนะฮะยี่ห้อ Samick นะฮะก็ ทำให้รู้ว่า กีตาร์แต่ละตัว มันก็มี เรื่องราวของมันประมาณนั้นนะฮะมันมีแบบ ในเรื่องของแบรนด์นะในเรื่องของแบรนด์กีตาร์ที่มันราคาต่ำหน่อยไปสูงหน่อยไปนู่นหน่อยไปนี่หน่อยนะฮะมันก็ ความมาตรฐานก็จะต่างกันไปอีกนะฮะเช่นบอกว่า ผมมี PRS ตัว 30,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ถูกมือผม ประมาณนั้นนะฮะผมเล่นก็ไม่ได้ถูกมือเพราะผมถนัดคอที่เป็นแบบว่า คอแบบของพวก Strat แบบนี้มากกว่าบางทีเราไปเล่น PRS มันก็ ไม่ค่อยเข้าแต่ PRS ก็อาจจะมีหลายรุ่นมี PRS 2 ตัว มันก็ แต่ละตัวก็คอไม่เหมือนกันนะฮะเชฟคอไม่เหมือนกันอย่างนี้ถ้าบอกว่าเรามีโอกาสที่ไปเลือก ก็ควรจะเลือกมากกว่านะฮะแต่ถ้าบอกว่าเราไม่มีโอกาสไปเลือกเราสั่งซื้อออนไลน์ก็ เลือกตามสเปคดีกว่าแล้วก็จากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะฮะอย่าง Squier น่าเชื่อถือได้ต้องบอกได้เลยว่านี้ตัวนี้ 4,000 ตัว body มันเหมือนเดิมคอเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะฮะแต่ว่าผมก็อัปเกรดพวกพิกอัพพวกอะไรแค่นั้นเองแล้วก็วงจรภายใน มันก็สามารถที่จะเอามาเล่นออกงานได้เลยนะฮะเสียงมันไม่ได้แย่เลยนะฮะแล้วก็ เล่นแล้วก็ smooth หมด ไม่ต้องมาปรับแต่งอะไรมากมายนะเสียงมีแบบ มีก้องกังวานนะฮะก็คือ สมบูรณ์แบบ ในรูปแบบของที่เขาเซตมาให้เราตั้งแต่เบื้องต้นนะแล้วก็ ส่วนหนึ่งถ้าบอกเราอยากจะซื้อกีตาร์ที่มันแพงหน่อยหลักหมื่น แต่เราเอื้อมไม่ถึงเราเชื่อเราบอกเราชอบ Gibson เราเอื้อมไม่ถึงก็เลือก Epiphone แบบนี้ ก็ลูกกับแม่กันเขาก็มี มาตรฐานค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันแล้วก็ มันก็ต่างกันที่พวกนี่แหละอะไหล่ต่างๆนะฮะอะไหล่พวกหย่องพวกอะไรเงี้ยอะไหล่ปิกอัพ หรือว่า volume หรืออะไรอย่างนี้พวก ลูกบิดเงี้ยมีผลหมดนะฮะลูกบิดมีผลหมดแต่ส่วนเรื่องคอเรื่องไม้เรื่องอะไรเนี่ยผมว่าได้มาตรฐานเดียวกันเรื่องการทำ fret พวกอะไรเนี่ยเขาจะทำได้ดีนะฮะได้ดีกว่ากีตาร์ที่แบบว่าราคาต่ำหน่อยนะฮะประมาณนั้นแต่ว่าทรงเดียวกันแต่สุดท้ายเรามาลูบมัน fret มันยังคมอยู่มันก็ ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันหรือว่าบางทีคอมันก็อาจจะมีโค้งงอบ้างนะเพราะว่า เขาไม่ได้เซตมาตามมาตรฐานของ ของค่ายใหญ่ๆนะฮะค่ายใหญ่ๆยังไงก็ได้เปรียบนะต้องบอกว่าอย่างนั้นตัวนี้ 4,000 นะฮะแต่อัปเกรดมาได้ไปไกลมากแล้วก็ ที่ว่าอัปเกรดมามันแพงกว่าตัวมันหลายเท่า <laughs> ประมาณนั้นเองนะฮะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะสำหรับการเลือกซื้อก็ เลือกตามสเปคดีกว่าเลือกตามสเปคเลือกตามยี่ห้อดีกว่านะฮะไม่ถ้าไม่รู้ว่าจะซื้อทรงอะไรก็ ถ้ามีโอกาสไปจับก่อนจับกีตาร์ก่อนดีกว่านะฮะถ้าจับกีตาร์ก่อนเราก็จะรู้ว่าเราชอบ shape แบบเนี้ยคอแบบนี้คอ Les Paul คอ Strat คอ SG คอ PRS ต่างกันหมดนะฮะมันมีความสัมผัสที่ต่างกันนะฮะถ้าบอกเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าไม่ชอบตัวนี้เราก็ไม่ต้องเอาตัวนั้นแค่นั้นเอง <coughs> โอเคจามนิดหนึ่ง <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับผมที่ว่าผมก็มีกีตาร์ค่อนข้างที่จะทุกทรงเลยแล้วก็ทรงแปลกๆหลายๆอย่างนะฮะ ถามว่าชอบตัวไหนน้องๆก็ถามว่าพี่ชอบกีตาร์ทรงไหนมากกว่ากัน คือไม่มีไอเดียเลยเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ เล่นกีตาร์เป็นหลักมากกว่าผมก็เล่นแม่งทุกอย่างนะฮะแล้วก็ถามว่ากีตาร์เป็นมือกีตาร์ก็คือเป็นมือกีตาร์เป็นหลักนะแต่ว่า ถามว่าชอบอะไรไหมผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะก็แค่ รู้สึกว่าอยากได้แบบนี้อยากชอบแบบนี้นิดนึง แต่บางตัวก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เอาออกมาจากกล่องด้วยซื้อมาตั้งแต่ครั้งแรกก็ มาจับลูบๆแล้วก็เช็ดแล้วก็เก็บเข้าไปก็มีเหมือนกันนะที่กองอยู่ตรงนั้นมันเป็นกล่องเป็นอะไรผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันมากมายมันก็ยังโอเคอยู่ดีสายมันยังไม่มีเป็นสนิมเลยขนาดอยู่ในห้องเดียวกันนะพวกนี้แต่ว่าตัวที่เล่นบ่อยๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนสายบ่อยหน่อยนะฮะสองตัวนี้สองตัวที่เป็น เนี่ยกีตาร์ประกอบกับตัวเนี้ยที่ผมเล่นบ่อยที่สุดแล้วก็จะมีกีตาร์อีกตัวนึงที่เห็นบ่อยๆก็คือเอาออกมาบ่อยก็คือเป็นSchecter 7 สายนะฮะอันนั้นก็คืออยากจะแบบแนวร็อกๆมากๆหน่อยก็จะเอาตัวนั้นมาเพราะว่า มันเป็น7 สายนั่นเองแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยแล้ว ตัว Schecter แค่ราคา 9,000 ไม่ถึงหมื่นด้วยนะฮะ ตัวนี้ที่เล่นอยู่ 4,000 ตัวนี้ ประกอบเองถ้าบอกว่าสเปคมันคือมา 3,000 แต่ว่าผมซื้อคอยพันกว่าก็ 4,000 กว่าก็สูสีกันกับตัวนี้แต่ว่าชอบเล่นบ่อยๆเพราะว่า มันไกลมือที่สุดแล้วก็อยู่ข้างนอก ขี้เกียจแกะกล่องแต่ว่าก็ทำเล่นได้ดีนะน้ำหนักมันก็ไม่มากแล้วก็เสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะสำหรับการ เอามาเล่นนะโอเคจริงๆแล้วถ้าบอกว่านะก็อยู่ที่ความพอใจแค่นั้นเองนะฮะ กีตาร์ มันไม่ได้เลือกคนนะฮะคนเป็นคนเลือกกีตาร์เราก็ต้องเลือกให้มันที่เหมาะกับ ความรู้สึกเรามากกว่าเราเล่นแล้วมันมีความสุขกับตัวมันแล้วก็ เรื่องเสียงเรื่องอะไรเรามันปรับแต่งได้หมดนะฮะในความต้องการของเรามีเอฟเฟกต์มีอะไรช่วยเยอะแยะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีนู่นมีนี่ช่วยให้เราสามารถเล่นได้เสียงตามความต้องการได้เยอะแยะมากมายเลยที่ไม่จำเป็นจะต้อง ซื้อตู้แอมแบบราคาแพงๆมาใช้นะฮะหรือว่า มีเอฟเฟกต์ราคาแพงๆนะฮะหรือกีตาร์ราคาแพงๆตอนนี้ทุกอย่างมันจำลองเสียงได้หมดแล้วในยุคปัจจุบันนี้ฮะก็เลยทำให้เราแบบ มีกีตาร์ราคาถูกแต่ว่าเราทำเสียงให้มันแพงมากๆก็ได้นะฮะในโปรแกรม ในซอฟต์แวร์ต่างๆนะฮะประมาณนั้น ก็นั่นแหละฮะอย่างที่บอกเลือกสเปคที่มันเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะฮะมาตรฐานที่ อุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ก็ ไม่ให้แย่นะฮะเช่นบอกว่าเราชอบ Fender ทรง Fender ก็เลือก Squier ราคาไม่ถึงเงินไม่ถึงนะประมาณนั้นเราชอบทรง Gibson ที่เป็น Les Paul ก็เลือก Epiphone ถ้าเงินไม่ถึงแบบนี้มันก็จะได้เปรียบกว่าในเรื่องของสเปคมาตรฐานมากกว่านั่นเองครับทำให้เราแบบ เล่นได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเราไม่ต้องไป set up ต้องไม่ต้องไปวุ่นวายตรงนู้นติด fret ตรงนั้นติด fret นู่นนี่นั่นถ้าเราเลือกกีตาร์นอกกระแสนิดนึงก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้นะฮะเรื่องติด fret เรื่อง buzz เรื่องนู้นอะไรที่เขาบอก buzz ก็คือการติด fret นั่นเองคอมันโค้งนิดนึงนะฮะเราต้องไปหมุนต้องไปไขให้เขาตั้งให้นะฮะถ้าบอกว่าเป็นช่างกีตาร์เขาก็จะตั้งให้เราได้ทุกตัวแหละจริงๆแล้วแต่บอกว่ามันก็น่าหงุดหงิดสำหรับคนที่เล่นนะฮะอย่างตัวเนี้ยอย่าง Squier อย่างเงี้ยผมไม่เคยตั้งคอมันเลยนะฮะตั้งแต่มันมาเนี่ย มันก็ไม่เคย buzz เลยแล้วก็เล่นได้ดีตลอดมานะฮะอันนี้คือความมาตรฐานที่ เห็นได้ชัดเลยว่ามาตรฐานของเขาโอเคเยี่ยมมากไม่จำเป็นต้องมา set up อะไรมากมายแล้วก็ไม่ต้องส่งถึงมือช่างมันอยู่ในมือเราเราก็สามารถ เล่นมันได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องแก้ไขนั่นเองประมาณนั้นอ่ะคิดว่าน่าจะตอบโจทย์น้องๆได้นะฮะสำหรับการเลือกซื้อกีตาร์อีกแล้วนะเป็นมหากาพย์เลย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ลาไปก่อนไงก็สอบถามเข้ามาได้เช่นเคยนะครับสำหรับน้องมือใหม่นะผมมือเก่าคงไม่มีใครมาดูคลิปผมเอาเป็นมือใหม่ล้วนๆ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็คุยกันอย่างพี่น้องเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ